นี่ก็ห้องอ่ะ โอ้โหห้องนี้ได้ของสนุกแล้ว เราได้ของสนุกมาแล้วนะฮะ เรา ไปทำ quest กัน
ไอ้น้องชาย
ว่า
ไปห้องนู้น ห้องนู้นบ่นอะไรกันไหมห้องนู้นนะ
ห้องนู้นเขาคนหายไปทีละคนทีละคน
เอา ที่จำเป็นว่ะน้อง
ตอนนี้มันเรียบร้อย
โอกาสคนที่จำเป็น
เอาเลย
ทางนู้นคนแน่น
โป้ง
ห้องนู้นแตก
เห็นคนแน่นก็เลยเสียสละออกก็ได้ไง
ผมหลุดมาจากห้องโน้นนะแล้วก็เข้ากลับไม่ได้ <laughs> แล้วพอดูอีกทีห้อง
ใหม่ไปแล้วอะ
พออยู่อีกทีเขาออกห้องกันหมดแล้ว
เข้าห้องใหม่กันไปแล้ว
ใช่
หัวคุย โคตรนาน
พี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นอนาสืด
อ๋อ โอเค อุ้ย โดนล็อกประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจากน่ากลัวมาก
เอาเลยน้องชายจัดเลยสีชมพู
จัดอะไรอ่ะ
สีชมพูเนี่ยจัดเลย
ชมพู
พี่พาศพเองน้อง
ชมพู
พี่พาศพเอง
พี่จะช่วยอะไร
เอาเลยพี่เดี๋ยวผมพาศพเอง
ไม่พูด โอ้ยเลย
จากมุดท่อครับทุกคน
ปัดเลยพี่
เบียดอัดเข้ามาเลย
ชันสูตรไปเลยเอาไป ชันสูตรจริงด้วย
แล้วคือจากมันทำ quest เป็ดไว้ตอนแรก
น้องโนเนียมตายได้ไง
จากมันทำ quest เป็ด
เมื่อกี้
จากเบียดท่อลงมาเลย
ผมไปมุดท่อตอนไหน
จัดเลยพี่จัดเลย
พยานประมาณ9,800,000
พี่ ถามจริง คือผมลงก๊อปล่าง
บาย
จัด
เลย
พี่ผมเดินกับโนเนม
จัดเลยเร็ว
แต่โนเนมตายไปแล้วนะ
โนเนมตายนะ
ก็เดินกับ
ใช่โนเนมเพิ่งไปข้างล่าง โนเนมเพิ่งไปข้างล่างเมื่อกี้
บอกไปว่าตามใครบอก
พี่ทีพูดหน่อย พี่ทีเดินมากับผมอ่ะ
ทีไปไหนวะทีเงียบมาก
พี่ที
จ้องเหรอ
พี่ต้องช่วยจ้องแล้ว
พี่เดินมากับผมกับโนเนมไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
พี่เหรอ
ไอ้ท่อมันมีได้แค่คนเดียว
แล้วโนเนมก็แยกไปข้างล่างอะพี่ผมจะไปฆ่าใครตอนไหน
พี่ซีเงียบเลยนะ
พี่ที
ก็ยังไม่ได้ฆ่าไงแต่โดดท่อไง
พี่เจอกันจากแป๊บเดียวเอง
ก็ใช่ไงพี่โนเนมเพิ่งลงไปข้างล่างตอนนั้นน่ะแล้วไปตายได้ไง ผมยังยืนถูลายมืออยู่เลย
โอ้โหเอาพี่โดนได้ไงวะ
โอ้โหโคตรหน่วย
น่าสงสัยตรงไหนวะนะ
โอ้โห
โอ้โห แล้วพี่
ความเป็นแบด
พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
น้องชาย
อ่ะ คนที่พี่
อยู่ไหมเนี่ย
คนที่พี่ใช้เดี๋ยวอ๋อลืมเปิดไมค์
โนเนมเอ้ย
ลืมเปิดไมค์โทษ
โดนแค่ตอกโดนแค่ปากแล้วน้อง
คนที่พี่ใช้ให้ผมไปป่าแหละ โอ้โห
บอกแล้วปาดก่อนได้เปรียบ ไอ้สีไม่ปาดพี่วะเอามาโวยพี่แทนวะ
แล้วพี่ซีเงียบเลยนะ
โอ้โห พี่ไปลงท่อไงเนี่ย
คืออะไร
คนพูพี่คือแค่เองคนเดียวด้วย
แล้วพี่ชนะ
เองตายไปแล้ว
แล้วพี่ชนะสูตรจริงด้วยนะ
สูตรจริง
แล้ว
โกหกทำไม
แล้วมาบอกเป็ดด้วยนะโอ้โหผมจะบอกเลยว่าพี่ผมจะไปจัดการศพให้พี่ชนะสูตร กลายเป็นศพแล้วก่อนสุดยอด
ก็พี่บอกน้องแล้วก็ป่าเลยพี่ชนะสูตรเอง
โอ้โห แล้วประเด็นคือโดนเหยี่ยวฆ่า
พี่น้องจ๋า
ผมนึกว่า
แบบนี้ไม่มีกิ้งหินด้วยไม่มีอะไรทำเลยโว้ย
ใช่ใช่
ชวนพี่กลับไปเล่นแมปเดิมดีกว่า
นึกว่าพี่ซีเป็นนายอำเภอด้วยเมื่อกี้ พอดูเอ้าเหยี่ยว
น้องป่านะพี่ชนะสูตรนั่นรอเลย น้องไปนายอำเภอของพี่ทันทีเตี้ยทันที
อะไรผมจะกดอยู่แล้วแต่มันลังเลไงกลัวแบบ กดปั๊บ
โดนอย่ามาลังเลน้อง
โดนจับไตได้อ่ะของแบบนี้มันต้อง
ดึงความเป็นแบดบอยไว้
แบดบอย กลายเป็นแซดบอยเลยตอนนี้ พี่ซีทำผมทำไม
แล้วก็มีนักชนะสูตรตายต้นเกมเลย
ก็คือแบบ
เป็นแบบนะ
เป็นแบบ
พี่จักให้ผมไปฆ่าพี่
ลุงจ้าผมขอโทษ
แบบนี้เราจะได้มีของทำ
หมกศพ
อยากปาดใจจะขาด
ได้ไหม
แต่
ไปจ้าเราได้เสมอถ้าเธอต้องการ
เน็ตหลุดเป็นว่าเล่น
อุ้ยโพเจจี้มาแล้ว
มาแล้ว
อยากล่าศพตีโว้ย
เฮ้ยมาเลย
จำสี
หายไปไหน มันไม่ใช่เจนี่หว่าตรงไปเจ
ใครชื่อสีแดงขออาหารให้ผมด้วย ผมหิว
เฮ้ย
อาหาร
เจ้เห็นสีแดงไหมเจ้
ทำ quest ทำ quest ทำ quest เรามาตีหัวกันโหลก ได้ของมาด้วย ทำ quest ทำโอ้โห ทำ quest ทำ quest
พี่
ทำ quest โอ้โห
เดี๋ยวนะ เพิ่งเดินผ่านเจ้ไปเอง
ว่าซ่า
เป็ดแดงเป็น
พี่เบนพี่เบนพี่เบน
เดี๋ยวก่อนอีนี่ก็
แค่ของ
มีใครอยู่กับใครบ้างครับ มีใครไม่อยู่ใน map ครับ
เมื่อกี้อยู่
ตอนแรก
ผมอยู่กับแหลมเลย
แล้วทีนี้
คือจะบอกว่า
ก็เดินเอาระเบิดมาให้สี
ผมเจอศพ
ที่ไหน
แล้วโนเนมก็มากินศพ
โนเนม
มาเจอเงาะป่า ป่าโนเนมแล้วก็แปลงมาโนเนมครับ
แสดงว่า
นักสมรอย
หญิงอยู่กับปาดแป้
โนเนมไปรับสมรอย
แค่สองคน
สีม่วงสีทำกลางเป็ด
มีนักสมรอย
ใครนะ
หญิงสมรอย
อยู่กับเราเมื่อกี้
สีแดงเข้มสีแดงเข้ม
ใครไม่อยู่กับใครบ้าง
แล้วเราก็เดินแยก
สมรอยอ่ะ
แค่เนี้ย
มันมีนักสมรอยใช่ป่ะ
คือตอน
ใช่พี่ใครไม่อยู่ในจอบ้าง
แล้ววิยาก็วิ่งสวนไปหาหญิง
พี่อยู่กับแหลมเลยกับใครอีกคนเนี่ยพี่จำไม่ได้
แล้วก็หญิงเลยว่าที่เดินไปเจอตอนคนระเบิด
ทำไม
หญิงว่า
อุ้ยใครฆ่าเจ๊อ่ะเพิ่งเห็นว่าเจ๊อะไร
หญิงว่าปาดแป้เพราะว่า
ใครอยู่กับสักหมัดปะ
ยัง
ไม่อยู่เลย
เคยเจอครับเคยเจอกับแหลมเลยตอนแรกครับ
หญิง
เคยเจอกับแหลมเลยตอนแรกครับ
เดี๋ยวอย่า
เจ๊บอกว่าท้องหนักเป็นคนไม่ดีค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าว
ใจเย็นนะ
จ้องหนักเป็นคนดีจ้องหนักเป็นคนดี
เนี่ยทุกคนฟังหญิง
เออ
อุ้ยแต่เจ๊บอกว่าเจ๊บอกว่าจ้องหนักเป็นคนไม่ดี
จะบอกคุณตา
ต้องหนักเป็นคน
เขาก็ตีกันทุกเกม
เจ๊สอนไว้ว่าจ้องหนักเป็นคนไม่ดี
เจ๊สอนไว้
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่แล้วเป็นเสียงที่โดนปาร์ตี้
อ้าวโดนปาร์ตี้เหรอ
โดน
เมื่อกี้ไอเมย์มันท้าดวลอ่ะมันบอกว่ารอ cooldown ก่อนมาดีมาตัวตัวดีก็เลยไปป่าดมัน
ตีไปแล้วนะตีไปแล้วนะ
พี่เรา โอ้โหไว เราต้องล่อตีน เราเป็นคน ดี จัดเลย
อ่ะ
ผมเป็นเดี๋ยว
อ๋อไปทำตามใจตัวเองเปล่า
ผมคือแคนาเดียน ผมคือแคนาเดียน บอกแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ไม่แล้วแถมมาบอกรักหนูนะหนูรู้ว่าหนูพูดไงอย่ามารักหนู ไงคิดดู
ผมเป็นแคนาเดียน
สาวยังไม่พอยังมาบอกรักหนูอีก
ผมแคนาเดียนพี่
เลยพูดไปเลย ต้องมารักหนูเฟ้ย
ตอนนี้
ไม่รับหนูไม่รับ
ผมแคนาเดียนผมแคนาเดียน
รู้จักป่ะเบบี้บอยฟาดกลับอ่ะ
เบบี้บอยเบบี้บอย
พี่คล้ายๆน้องแหละโนเนม
ทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้เหยื่อเขาเรียกรู้เหยื่อ
แอสบอย
คือซีโอ้ตายเยอะ
ทำไมวียาออกมาจากนั้น
โอ้ยสีแดง
ทำไมวียาออกมาจากหมอก
มารีพีเจียน
ไม่ใช่เราเห็นอะไรนะคนที่ชื่อน้ำแข็งออกมาจากหมอก
วียานั่นแหละออกมาจากหมอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตกปลาอยู่
คือซีอ่ะเห็นว่าพี่ฮีอาบเงาะป่าอยู่ในหมอก
เรียบร้อย
แล้วพี่ก็เข้าตามไปดูใช่ไหม
เรียบร้อย
ไม่พี่ไม่ได้เข้าแต่พี่เห็นพี่สัมผัสได้
เอาใคร
เอาน้ำแข็งก่อนละกันน้ำแข็งใส่ลายวิทยาพี่
ไม่ ยอมหนูไม่ยอม
Holy shit Holy shit
นี่เดี๋ยวชุดเดียวกันมันก็ต้องไปด้วยกันให้หมดเปล่าวะ
เฮ้ย ไม่นับ
ชุดเดียวกันมันต้องไปด้วยกันแล้วกันหมดเปล่าวะเฮ้ยเขาต้องไปหมดด้วยกันเปล่าวะ
เราจะโหวต
ล้างแค้นให้พี่
เราจะโหวตคุณโจโฉไปก่อนนะครับ
โจโฉคือใครใครคือโจโฉ
เอาคลิปแล้วรอด
น่าคุณน้ำแข็งไงสีส้มมาดูให้ดีดิเหมือนไหม
อันนี้ผมก็มาย่างเนื้อเพื่อนผมกินนะครับ เอ้ยป้อนน้องป้อม
เงา เฮ้ยพี่มันอันตราย อย่าพูด โยนเนื้อให้น้องป้อม มาถึงก็เจอของเลย งำเอาไปดิ
ต้องมีก๋วยเตี๋ยวใส่ย่างมากินไอ้ป้อม
พี่จ้อง
ป้อมคุง
เราไปล่อตีนกันดีกว่า
นี่อร่อยแล้วง่วงเหมือนกันเลยนะน้องป้อม
เหมือนกันจริง
ใส่เหมือนกันเลยนะ
ไม่รู้
หลับเหมือนกันเลยนะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
โอ้ยน่ากลัว
เขาส่งซิกอะไรกันหรือเปล่า เขาส่งซิกอะไรกันหรือเปล่า
การส่งซิกแบบปาดเลยปาดเลย
ปาดเลย
นั่น
อุ้ย มีคนตกสะพานหรือเปล่า
สะพานมันสุ่ม
มีคนผ่านประสบการณ์เสียงเฉียดชุยเฉียดตาย
ไปบน
ยังกูดาวอยู่นินจากูดาวน้ำ
ใช่ใช่
ดาวน้ำนินจา
จริงจริง
เพจโคตรเยอะซีเราเพจมาเยอะจังวะ ซีเอาเพจมาเยอะจัง
มีคนตายหนึ่งอัตราตายตรง
จากฆ่ามา จากไปฆ่ามาเมื่อกี้
ต้องโดนสักหมัดแล้วพวกเนี้ย แม่งเอ้ย
พวกเราใช่ไหม
หัวแดง
คนบอก
เอา
พีเจียนชนะ
เหลือศพเดียวเอง
ฟ้า ไปตาท้ายนะเมื่อกี้
หนูเองแหลมเลยตาท้ายค่ะ
โอเคโอเคจับให้น้องหน่อยตาท้ายอะ
ทั้งหมัดกับตาปาดแปดกับตาท้ายแหละ
ตาท้ายเหมือนกัน
ค่ะเพื่อนค่ะ
มาจับปาแป้หน่อย
มา
อย่าไปอย่า โลนี้ที่เราคอยมานานแสนนานโลนี้สุดยอด โอ้ยตกใจ
อุ้ย
ตกใจ
โอ้โห
ขวาล่างเลย
ไปฆ่าพ่อเรา
อย่างไว
ฆ่าง้อปลา
แต่จะบอกให้ ไอ้ฟานอ่ะ มันจะวิ่งเอาระเบิดมาแปะกู
แล้วโดนเอง หรือเปล่าเสียงตุ้ม
กลัวมากมันวิ่งมาจากไหนไม่รู้แหละแต่กูได้ยินเสียงระเบิดกูเลยวิ่งหนีแล้วมันก็บอกว่ามี่มี่มี่กูก็แบบไม่ไม่ไม่
คน
มันวิ่งมาจากข้างบน ตอนต้นเกมเลย
ไปฆ่าง้อปลา
ผม
ไม่รู้ค่ะเจอขวาล่างค่ะ
แบดบอย
มีใครอยู่ขวาล่าง
ผมไม่รู้
อยู่ข้างบน
ผมอยู่ซ้าย
น้ำพุ
เลย
ใครบอกไม่รู้นะเมื่อกี้
ผม
แต่บอกไม่รู้
เออโหวตเลยงั้นนะ
อ้าว
โหวตเลย
เดี๋ยว
หมั่นไส้มานานไม่รู้
ดูครับ
ขำชั่วร้ายมากเลย
ฆาตกรชอบใส่โค้ทสีดำเลยทุกคน
อ้าว
เนี่ยมึง
เรียบร้อยไงล่ะ
ไม่พูดเฉยๆไม่ได้ ชี้ใครเป็นพิเศษ
เอาอีกแล้วนะมันยังแค้นมึงอยู่นะ
พี่ พวกเราเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วอ่ะ
ฆาตกรชอบใส่ชุดไทย
อุ้ยโอ้
เอาใคร
เจ๊บอกว่าจะหนักเป็นคนไม่ดี
ว่าสอนง่ายจังวะ
แกก็บอกแบบนี้ทุกเกมไม่ใช่เหรอ
ไปทำตัว
เราต้องทำตัวให้มีพิรุธเข้าไว้
ทำตัวให้มีพิรุธเข้าไว้
ใช่แล้ว
ลุย
ลุย อย่าปล่อยหิน
อย่าหินนะ
เดี๋ยวตาย
น้องมีมีดไหมน้อง
ไม่มีพี่
โอ้โห
ผมเป็นเป็ดธรรมดาเลยเอ้ยห่านธรรมดาเลย
ใช่เหรอหลุดเลทขนาดนั้นเลย
ใช่ เฮ้ยพี่ยา
คือต้องแบบต้องเห็นคนฆ่ากันต่อหน้าวะพี่ไอ้ดอน
อ๋อ
ต้องเห็นคนต่อหน้าพี่โคตรเกลือ
จะเลือดขึ้นหน้า
ใช่แล้ว
เมื่อกี้โดนระเบิดเมื่อกี้ใครโดนระเบิดรู้ไหม
เดี๋ยวผมมาไปทำ quest เป็ด
ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวไปทำ quest เป็ดเอ้ยพี่อย่ายืนตรงนี้
ทำ quest
ทำ quest ใช่
มีนกพิราบไหมเนี่ย รีก่อนดีกว่า
ดู
มารีพีเกียนก่อน
ที่คนบอกว่า ลุงต้องหนักเข้าหมอก จริงมีรายงานมา
ไม่ผมเห็นแกอยู่ข้างนอก
ต้องหนักเป็นคนดี
เอ๋เป็นคนคู
แต่จากเดินมากับโนเนมไม่ใช่หรอ
ใช่
อยากเป็นคน
ไม่รู้
ผมอยู่กับพี่จัก
ก็หนูอยู่กับ ของคุณทักคัสแล้วทีนี้คุณหมูท้าก็เดินเข้ามาหมูท้าบอกว่าจ้องหนักเข้าหมอก
ผมยังเตือนแกอยู่เลย
คนดี
แต่มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าลักษณะของคนร้ายมักจะมีรอยสักที่ใบหน้า
แล้วก็มีผ้าโพกหัวสีดำใช่ไหมเจ๊
เจ๊บอกว่าน้องหนักเป็นคนไม่ดี
ต้องหนัก
เดี๋ยวแหลม
คนร้ายตัวจริงใส่ชุดไทยเว้ย
คนร้ายตัวจริงอาจเป็นใครก็ได้ในกลุ่มของเรา
มี skip
โอเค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 
skip skip
skip จำเจ๊ skip จำเจ๊
skip
ทุกคน skip
จำเจ๊ skip จำเจ๊
skip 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 ครับ skip ครับ
ทำไมน้องจักรกลายเป็นสนามอารมณ์ โคตรเฉียวโคตรเฉียว
โดโด้หรือเปล่า
เดี๋ยว
<laughs>
แล้ว
ดู
ผมโดนสงสัยได้ไง เอ้าไฟดับ <coughs> ผมจุดไฟเลยอะ ไม้ขีดไม้ขีด
จุด
ไม้ขีดเปียก
จุดแล้ว
ไม้ขีดเปียกจุดไม่ติด
เดี๋ยวขีดเปียก
อุ้ยตัน
เราไปกันมาก่อนใช่ไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาปาดคู่แน่
นินจา
ผมมือไว้พี่
ใช่ เอาเลยป่ะพี่
ไป
เอาเลยป่ะ
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
เฮ้ยยังก่อน
โอเคไป
เฮ้ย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 
มาเลยพี่
เขาเลือกไปกดปุ่มว่ะเขาเลือกไปกดปุ่ม
คือว่า
ไวมากพี่
มีระเบิด
เลย
แล้วก็ รู้ด้วยว่ามอเอเป็นคนเปะ
ขอถามว่าเหลือกี่วิครับ
รับไมค์ทีครับ
ไม่เรารับมาที่15 วิ มันไม่มีทางรับมาอีกทีนึง
ไม่ก็อยู่ใกล้ๆไง
ไม่
มี cooldown
15 วิเลย15 วิเลย เพราะว่าจะโยนได้ต้องมี cooldown 3 วิก่อน
อุ้ย ระเบิด เอ๊ะ
ได้ยินเสียงระเบิดบอ
ได้ยินชัดแจ๋วเลย
อุ้ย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 อะไรกัน
เสร็จหมดแล้ว
โอ้เกมจะจบแล้วว่ะ
มีพีเซียนกันเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนปาระเบิดปาระเบิด
ลี
ป่ารีป่านะ
เฮ้ยพีเจียน
โอ้โห
กดไม่ทันกดไม่ทัน
มาก
นี่ไงปักบัตรแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหลูกสาว
อุตส่าห์เป็นโดโด้ไม่มีใครสนใจผมเลยโอ้โห
ไอคนที่หนัวผมไงพี่
เสียใจ